แอบบ่นบ้านรก พลอย เฌอมาลย์โพสต์ภาพสวยๆ มุมกระจกห้องแต่งตัวแอบบ่นมีปัญหาบ้านรกหลายคนอยากอาสาเข้าไปช่วยคุณมัมเลย ตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงยกให้นักแสดงสาวคนนี้ไปเลยพลอย เฌอมาลย์เธอคือขวัญใจของแฟนคลับเป็นไอดอลของหลายๆ คนทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเอง และเรื่องของความรักที่เมื่อไหร่ที่โลกเป็นสีชมพูเธอไม่เคยปิดบัง พร้อมเปิดและบอกเล่าได้หมดเรียกว่าชัดเจน และตรงไปตรงมามากๆ เลยทำให้ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักภาพหวานๆของพลอยกับโต้งทูพีเกือบทุกทริปเลยทีเดียวเรียกว่าคนโสดมองเหม่อกันไปหลายคนแล้ว ล่าสุดพลอย เฌอมาลย์ลงภาพบ้านของตัวเอง พร้อมกับบ่นออกสื่อว่า มีปัญหาเรื่องบ้านรก เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วต่างอยากอาสาไปช่วยคุณมัมจัดบ้านเลยจริงๆ พร้อมช่วยแบบเต็มกำลังแน่นอน แต่เมื่อซูมไปใกล้ๆ โดยเฉพาะมุมห้องแต่งตัวโต๊ะแต่งหน้ากระจกบอกเลยว่าสวยแปเหมือนคนมากๆ